บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากทัศน์ อยู่สุนทร เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาวิชาเคมี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ คืออีกหนึ่งเวทีการแข่งขันที่ทดสอบความสามารถของเยาวชนทั่วโลก และเด็กไทยก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่สามารถคว้าเหรียญชัยมาครองได้สำเร็จทุกปี
อย่างแรกอะที่ผมคิดก็คือผมตั้งหวังไว้แล้วว่าเออความฝันของผมอะคือการแข่งเคมีแล้วก็ได้เดินทางไปต่างประเทศ ตรงนี้ก็คือผมเหมือนวาดฝันเอาไว้อะแล้วอะไรที่เราอยากได้จริงๆจังๆอะครับมันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไป มีแรงผลักดันอย่างเดียวก็ไม่พอก็ต้องเหมือนกับวางตารางว่าเราอยากอ่านเวลาไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าไม่เล่นเกมเลย ก็มีโอกาสไปพักบ้าง ไปเล่นบ้างคุยคุยกับเพื่อนบ้าง แต่ว่ายังไงก็ตามก็ให้เราคิดอยู่เสมอว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ
ทัศน์ อยู่สุนทร นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย คืออีกหนึ่งตัวแทนเด็กไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาวิชาเคมี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา
อย่างแรกนะครับก็คือความชอบ แต่ถ้าเราชอบมันแล้วอ่ะเราทำอะไรอ่ะมันก็ระลึกอยู่เสมอว่าเออนี่คือสิ่งที่เราชอบ อย่างที่สองก็คือความตั้งใจสุดท้ายก็คงเป็นความซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ ก็คงต้องแบ่งเวลาแล้วก็ทำตามเวลาที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็เป็นคนดี ผมว่าเชื่อว่าความดีก็จะส่งเสริมให้เป็นให้เราประสบความสำเร็จได้
ไทยเบฟขอบันทึก ทัศน์ อยู่สุนทร เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการ สาขาวิชาเคมี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน